พี่วัยรุ่นที่ให้รางวัลนำใจเพลงละ100 บาทสำหรับผลงานเพลงของวัยรุ่นนะครับ ส่วนท่านที่ขอผลงานเพลงช้ามานะครับต้องขอโทษขออภัยกันแล้วกันเพราะทีมงานก็เฮ้าดาวห่าวดองดองเน้นมวนอย่างเดียวบอที่สามารถลงผลงานเพลงซาได้เพราะว่ารูปแบบการแห่ต้องมวนอย่างเดียวเขาลงเพลงซามันสิเหมือนอารมณ์ทางเพลงนะครับมันสิบมวนไปเลยแต่มีโอกาสจะที่จัดให้กันแล้วกันเนาะ ลำดับต่อไปเจ้าภาพว่าขอหมอลำหลายๆให้ผู้เฒ่าได้ฟ้อนเจ้าผู้เฒ่ายังบ่ได้เงินจ้าบาทมีแต่วัยรุ่นให้ผู้ละ100 200เอาเพื่อเป็นเกียรติแก่ทางคณะเจ้าภาพเพื่อเป็นเกียรติแก่ขบวนแห่ของพี่นาคธีรวัฒน์บุญคำไปใส่ละผู้เฒ่ามาขึ้นนั่นเอาเงินใหม่แค่ขอจะมาล่ำขอจะซื้อมาได้เงินฟังนี่มันฟังยาก ทีมงานห่าวด่องด่องขออนุญาตโทรให้จากสามเที่ยผู้ใดหิ้วซ้อนี่เมื่อแรกนี่ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ ส่วนผู้ใดอยู่ซื่อผู้ใดมาฟ้อน ขอให้ก็ถึงเลขมาพ่อกลับไปบ้านขอให้ผัวป่ามีเมียน้อยอีกซ้ำครับ บ่พ่ออีกขอให้ติดหนี้ธ.ก.ส.พวกเงินล้านก็จะสิได้น้ำเขาครับสาธุผู้ใดอยู่ซื่อก็ได้ เอาตายเสียงดีขอโหต้องสามทีหน่อยตายเอ้ย บ่ไหวเตี่ยไฟเตี่ย เอ้าโอ้ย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  เสียงยังคอยอยู่เสียงยังคอยอยู่โอ้ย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  ว้าย รอบที่สามขอแห้งๆได้บ่ให้เจ้าภาพผู้สมราคาจ้างมาเอ้า โอ้ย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  ไป มาเด้อผู้ใดอยากฟังหมอร้องหมอลำมาเด้อเงินจีบมาขึ้นนั่นมาจะผู้เฒ่าเมีย จะสู่เด็กน้อยวัยรุ่นเด้อแพ้เด็กน้อยผู้รุ่นได้วัยรุ่นให้ผู้ละร้อยผู้ร้อย ส่วนคิวส่วนแกที่บ้านของเฮาต้องครับ0857117979นะครับกับดีเจกล้องห่าวด่องด่องกับระบบเสียงเอกเศร้าชัยภูมิครับ เอาฟ้อนไปซะก่อนมวนกันไปก่อนครับพี่น้องรอบนี้ตามใจเจ้าภาพซะก่อนนะครับ เต้ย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 